สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่สามดาบ แล้วก็ไพ่สามเหรียญ ไพ่ The Empress นะครับ หกถ้วย แล้วก็ สี่ถ้วย ห้าเหรียญ สามถ้วย ไพ่ The Hangman นะครับ ไพ่ The Fool ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่สิบถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่เจ็ดถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามเหรียญ สามเหรียญในที่นี้นะครับหมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นอาจจะมีการไปไปมามาติดต่อนะครับมีโอกาสของกันและกันในการเจอกันมากขึ้นสำหรับใครที่ไม่ค่อยเจอกันก็จะได้เจอกันมากขึ้นใครที่โสดมีโอกาสจะมีคนเข้าหานะครับมีคนมาติดพันมีคนมาชอบคุณอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกันเนาะสามเหรียญหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการมี การพูดคุยการพบปะกันมากขึ้นแล้วก็มันเป็นไพ่ของโอกาสด้วยนะครับหมายถึงอย่างที่บอกไปว่าใครโสดก็จะมีคนเข้าหามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเราอะไรแบบนี้เป็นต้นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นให้ความสำคัญของกันและกันมากขึ้นเปิดรับกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดูดีแล้วก็สดใสนะครับแล้วอะไรที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาเปิดใจคุยกันนะครับหรือสามารถที่จะ เขาเรียกว่าพูดคุยกันร้องขออะไรกันได้เนี่ยค่อนข้างแบบมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าช่วงนี้ใครกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกกดดันความรู้สึกยากลำบากความรู้สึกที่มีความโหยหานะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็มไพ่ใบนี้นะครับแฮงแมนคือไพ่ของการกลับตาลปัตรกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ของความทุกข์ไพ่ของการที่เรารู้สึกเหมือนขาดแคลนความรู้สึกเหมือนต้องการการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างจากเขาเป็นการเรียกร้องเป็นความขาดนะครับดังนั้นชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมคุณอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจภาวะความรู้สึกและลองปรับกับมุมมองดูในเรื่องของความรู้สึกอีกนิดหนึ่งนะครับไพ่ที่ดียังมีอยู่นะครับมีสิบถ้วยขึ้นมาด้วย Empress ก็มาหกถ้วยก็มาแต่ว่าอยากจะให้คุณเนี่ยค่อยๆปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกนะครับเพราะว่าอะไรมีไพ่ Four of Cup เกิดขึ้น Four of Cup เนี่ยมันเป็นไพ่ที่คุณเองนะครับอาจจะเป็นไพ่ต่อเนื่องจากไพ่สามดาบ ไพ่เนี่ยอิทธิพลไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยคือไพ่สามดาบเป็นตัวการความผิดหวังความรู้สึกความเสียใจความโศกเศร้านะครับอาจจะเกี่ยวกับ Third Party ก็ได้หรือไม่เกี่ยวกับ Third Party ก็ได้แต่มีนัยสำคัญตรงที่ว่าถ้าสามถ้วยกับสามดาบมามีโอกาสที่จะเป็น Third Party ได้นะครับก็ประมาณสักครึ่งครึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ไม่ถูกเติมเต็มหรือความรักที่ขาดการดูแลการเอาใจใส่หรือความรักความสัมพันธ์ที่มีนอกมีในความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกแบบไม่ถูกเติมเต็มแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของมุมมองความรู้สึกสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเรานะครับกำลังพารานอยอยู่ในเรื่องของความรู้สึกเปรียบเทียบสี่ถ้วยสาม สามดาบมันคือความผิดหวังอยู่แล้วสี่ถ้วยคือการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็สี่ถ้วยคือความรู้สึกแบบวุ่นวายใจรู้สึกไม่ตอบโจทย์รู้สึกเหมือนเป็นกังวลแล้วก็พารานอยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับต้องการเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะเป็นเป็นไปได้เนาะคุณเพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์กับคุณคุณก็จะเริ่มที่จะเข้าไปตื้อเขามากขึ้นเข้าไปในเรื่องของความรู้สึกกับอะไรหลายๆอย่างพูดง่ายๆคือคุณเริ่มเข้าไปในคอมฟอร์ตโซนของเขาแล้วคุณเริ่มเข้าไปที่จะบุกนะครับกับเขามากขึ้นแล้วแล้วก็กดดันกับตัวเขาด้วยเพราะตัวคุณเองก็ถูกกดดันเช่นกันถามว่าตัวคุณถูกกดดันยังไงนะครับคุณมีโอกาสที่จะถูกกดดันตรงที่ว่า อย่างที่บอกว่าความผิดหวังมันมาก่อนเลย แล้วทุกอย่างมันก็ตามมาเป็นลูกโซ่นะครับ ความผิดหวังจากไพ่สามดาบที่ไม่ถูกเติมเต็มหรือถูกมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของความรู้สึกที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบน้อยอกน้อยใจพารานอยแล้วก็มีปัญหา แล้วก็เริ่มจุดประเด็นนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะกดดันกับตัวเขาไพ่แฮงแมนคือไพ่ของความกดดันความรู้สึกที่ไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แต่นะครับถ้าเราไปด้อยคุณค่าตัวเองอีกนะครับตามหาเขาอีกตามลุมตามถึงเขาแบบเนี้ยไม่ควรนะครับไม่ควรเด็ดขาดเลยคุณควรจะต้องมีคุณค่าของตัวเองให้มากไม่ใช่ไปด้อยคุณค่าโดยการไปตามเขานะครับไปจิกเขาไปอะไรกับเขาแบบนั้นไม่ควรเราควรจะต้องพยายามฟื้นฟูในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกของตัวเราเองก่อนนิ่งก่อนใช้สติก่อนถ้าใช้อารมณ์นะครับแล้วไปจัดกับเขาไปอะไรกับเขามากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เขามีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าภาษาบ้านเราเรียกง่ายๆคือความเบื่อหน่ายนะครับความรู้สึกที่ไม่ไม่โอเคเพราะตัวคุณกำลังกดดันเขาอยู่นะครับกับการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้แล้วคุณก็กำลังเรียกร้องอยู่มันเป็นมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณก็จริงนะครับเพราะคุณอาจจะมาก่อนในสลับบางคนหรือคุณกับเขารักกันมาแต่คุณมาถูกแทรกแซงแบบนั้นแบบนี้คือจริงๆแล้วอะครับอยากจะบอกว่าถ้าคุณดีจริงเขาคงไม่ปล่อยมือคุณดังนั้นคุณก็มีสิทธิ์นะครับกับการที่ถูกผิดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ผิดเขาคงไม่ไปจากคุณนะ นะครับเออแต่ถ้าเกิดผมว่าก็เขาเป็นคนไม่รู้จักพอมันอีกเรื่องนะครับมันอีกเรื่องหนึ่งแปลว่าคุณน่ะกำลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังหาคนผิดอยู่นะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้มองตัวเองเรากำลังมองเขาอยู่เพราะเขาอาจจะเป็นกระจกที่ส่องสำหรับตัวคุณก็ได้แล้วคุณก็จะเห็นแต่ความผิดของเขาแต่คุณไม่ได้มองเห็นความผิดของตัวเอง นะครับเหมือนเส้นผมบังภูเขาอ่ะอืมความผิดของตัวเราเห็นเท่าเส้นผมความผิดของเขาเห็นเท่าภูเขาแบบเนี้ยเป็นต้นนะความผิดของเขาเนี่ยเห็นเท่าภูเขาเหล่ากาใหญ่โตมโหฬารมากเลยเขาผิดเขาเขานอกใจก่อนเขาผิดก่อนเขามีปัญหาเขาไม่เติมเต็มเขาผิดสัญญานั่นนู่นนี่มาเต็มเท่าภูเขาแต่ความผิดของเราเนี่ยเห็นเท่าเส้นผมเองอืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอะเป็นอะไรที่ไกลตัวเรามักจะมองอะไรออกไปนอกตัวเสมอแต่เราไม่ได้มองกลับเลยว่าบางทีเนี่ยการที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุขก็ได้ไงเขาถึงไปหาคนที่มีความสุขกว่าคุณไงนั่นมันเป็นความผิดของคุณก็ได้ เราก็ไม่รู้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพออย่างที่คุณว่าก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้น ผมเป็นนักพยากรณ์ก็ต้องหาสาเหตุให้กับพวกคุณ อยู่ที่ว่าพวกคุณนะครับ จะยอมรับในตัวเองความผิดของตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางทีอ่ะเขาก็ผิด แต่บางทีอ่ะคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายผิดด้วยเช่นกัน ดังนั้นลองพยายามปรับมุมมองดู พยายามเข้าใจเรียนรู้ดู แล้วก็พยายามที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ก่อนเนาะ อย่าเพิ่งหน่อยเนาะ อันดับแรกเลย อันดับแรกควรเติมเต็มภาวะความสุขความหวังได้ อย่างที่บอกนะว่าสามเหรียญเนี่ยยังมีโอกาสที่คุณกับเขายังจะประนีประนอมกัน ยังสามารถที่จะกลับมาคุยกันสะสางกัน หรือว่าให้โอกาสต่อกันที่ดีได้ เพียงแต่เราต้องพยายามค่อยๆควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก เพราะว่าอิทธิพลใต้สำรับบอกว่ามีไพ่เจ็ดถ้วย คุณกำลังคิดเยอะ กำลังฟุ้งซ่าน กำลังรู้สึกว่าแบบ แบบกำลังถูกทรยศหักหลังไง กำลังแบบเดียวดาย กำลังรู้สึกขาดแคลนเลย ต้อง action กับเขาทุกวิถีทาง อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดเราพยายามปล่อยวางความรู้สึกที่มันเป็นความคาดหวังลงนะครับ แล้วก็พยายามที่จะพึ่งไปคิดว่าจะต้องเป็นแบบนั้น แบบนี้ แบบนั้น แบบนี้ อะไรเงี้ยครับ บางทีการที่เราคิดไปเอง มันอาจจะไม่ใช่ความจริง ถึงแม้มันจะดูใกล้ความจริงเหลือเกิน กับสิ่งที่เราคิดเนี่ย เราคิดแหละว่ามันต้องถูก แบบนี้แน่นอนแบบนี้ บนโลกใบนี้เราไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาใครนะครับ ถ้าเกิดเขามาบอกว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้บ้างล่ะ ทั้งที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ เป็นคุณคุณยอมไหม คุณก็ไม่ยอม คุณต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างว่าบางทีแล้ว การที่เราทำอะไรเนี่ย เขาอาจจะดูผิดจริงก็จริงนะครับ แต่เราก็ต้องพยายามไล่เลียงหาสาเหตุที่ถูกต้องก่อน แก้ไขปัญหาร่วมมือกันแก้ไขครับ ไม่ใช่ว่าเราจะแก้ไขเพียงคนเดียวได้ มันคือ relationship relationship หมายถึงการผูกติดระหว่างกันและกันไงครับ มันไม่ได้แปลว่าเราคนเดียว ดังนั้นเราจะเอาแต่ตัวเราคนเดียวไม่ได้ เราต้องรู้จักที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยนเข้าหากันให้ดีก่อน ดังนั้นเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยบอกว่าบางทีเราก็อาจจะคิดเยอะคิดมากไปนะ หรือเราอาจจะแบบเหมือนคิดอะไรแบบเยอะแยะมากมายฟุ้งตีกันไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยควรปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดมีไพ่ freedom ก็คือไพ่ the fool ขึ้นมา freedom ในที่เนี้ยแปลว่าอิสระแปลว่าการตัดสินใจที่แบบเหมือนทำอะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น เป็นความรู้สึกที่เปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่เราไม่ต้องมากะเกณฑ์อะไรทั้งนั้น แล้วก็ทำไปในสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้เดือดร้อนกับใครอะครับ เราก็ควรจะต้องทำเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับ หรือไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาก็ดีนะ การที่เราจมปลักอยู่กับสิ่งอะไรเเดิมๆซ้ำๆผลลัพธ์มันก็จะยังเป็นเหมือนเดิมแต่ถ้าเรารู้จักหา inspiration ใหม่ๆหาแรงบันดาลใจหาสิ่งดีๆหาอะไรที่มันเป็นความแบบเป็น positive มากขึ้นน่ะมันเป็นอะไรที่เติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันให้มากขึ้นบางทีเนี่ยเราก็อาจจะแค่นอยไปเองหรือบางทีเราก็อาจจะแค่แบบมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะครับคุณรู้ไหมครับว่าบางคนน่ะโกรธกันแบบไม่มีสาเหตุสุดท้ายเนี่ย เขาอาจจะแค่อยากได้คำคำเดียวคำว่าขอโทษ นะครับถ้าเกิดเราขอโทษเขาเราทำอะไรไม่ดีกับเขาเนี่ยเราขอโทษเขาก่อนเนี่ยบางทีมันก็เป็นการจบเรื่องที่ดีนะครับมันก็เป็นอะไรที่สามารถคลี่คลายได้บางคนเนี่ยโกรธกันไม่รู้ว่าโกรธอะไรกันนักกันหนาสุดท้ายเนี่ยแค่ต้องการแค่คำว่าขอโทษคำเดียวก็หายแล้วมันก็เป็นไปได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรคุณไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่คุณคิดได้เป็นฉากๆเลยว่าเขาผิดยังไงเนี่ยแปลว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาจริงๆก็ได้นะครับเราอาจจะสอบตกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ดังนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องพยายามเปิดใจยอมรับแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ตัดสินใครนะครับเนาะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะลองทำดูนะครับเพราะไพ่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะเอ่อเอาใจใส่ดูแลกับคู่ครองคนรักให้มากลองแปลเปลี่ยนพลังงานจากความหึงความหวงความรู้สึกที่ไม่โอเคเนี่ยมาเป็นการดูแลการเอาใจใส่กับเขานะครับเสียสละนิดเสียสละหน่อยถ้าเรารักเขาจริงคุณก็ต้องยอมเสียสละได้นะครับแค่นี้เองมันทำได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รักเขาเพียงพอกับการให้อภัยก็ได้ไงการให้อภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนั้นมันก็คงเป็นการที่เขาไม่รู้จักผิดอันนั้นมันก็คงเป็นความผิดของเขาจริงๆแต่ถ้าเกิดเราผิดแล้วเรารู้จักขอโทษหรือเรารู้จักให้อภัยหรือเรารู้จักที่จะแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการกลับมาคืนดีกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันใครกำลังรอคอยกับการกลับมาของคู่ครองคนรักคุณพยายามทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าแล้วก็พยายามดูแลเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วตัวคุณเองจะได้รับในสิ่งที่ดีตรงที่ว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้รับการเฉลิมฉลองนะครับกับในเรื่องของความรักความสุขความหวังที่ดีมีโอกาสเติมเต็มได้มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคู่ครองคนรักที่ดีได้ต่อกันบางคนที่ต้องการในเรื่องของ commitment คุณจะได้ commitment ใครที่ต้องการที่จะแต่งงานคุณมีโอกาสที่จะได้การแต่งงานเกิดขึ้นสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะครับหรือในเรื่องของความสุขความสมหวังการมั่นหมายกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณควรจะได้ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าคาดหวังจนเกินไปอย่าเร่งเกินไปอย่ารีบเกินไปนะครับเพราะว่าการที่คุณคาดหวังเร่งแล้วก็รีบมันเป็นภาวะของความกดดันของ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะรู้สึกไม่โอเคแล้วเขาก็จะเดินจากคุณไปแต่ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแล้วค่อยๆฟื้นฟูทุกอย่างก็ยังจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการกลับมาของคู่ของคนรักที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ